แต่ลึกมาก
น้ำตื้นนิดนึงละแต่ลึกมากยังไงไม่เข้าใจ
ก็น้ำตื้นๆประมาณเท่านี้แต่ลึกมาถึงนี้
อ๋อแล้วเวลาเล่นเราเล่น เล่นที่น้ำตื้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
น้ำตื้นนิดหนึ่ง
เยี่ยมมากแล้วถ้าเกิดว่าโรงเรียนมี สนามฟุตบอลเราจะลงไปแข่งกับเขาไหมเราจะสมัครไหม
สมาร์ท
สมัครเลยเป็นทีมโรงเรียนเลยใช่ไหม
ใช่
เออ เพราะว่าโรงเรียนเรากำลังทำสนามฟุตบอลยิ่งใหญ่เลยเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นรูปไหม
เห็น
นี่นั่นแหละ แล้ว โรงเรียนเรามีครูฝรั่งเยอะไหมครับ ครูอังกฤษครูมาจาก ต่างประเทศนะครับเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลยเยอะไหม
มาก เยอะมาก
เออเยอะมาก แล้วเราเรียนรู้เรื่องไหมครับ
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง อ๋อ แล้ว ปิดเทอมนี้ เราไม่ได้เรียนซัมเมอร์ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่ได้เรียนเทอมนี้เราไม่ได้เรียนเนาะ เราก็เลยมาเที่ยวใช่ไหม
ใช่
นี่เรามาเที่ยวที่ไหนครับ
อุบล
อุบลใช่เหรอ
ใช่
ใช่อุบลเหรอเนี่ย
เออ
เออ อันนี้มันที่ไหนเนี่ย ที่ลาว
ลาว
ลาว
ใช่
มาถึงอุบลก็แวะมาเที่ยวลาวใช่ไหม อืม ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไง
หนาว
หนาวมืดด้วยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวให้ดูรถเนาะนี่ ดูบรรยากาศข้างๆมีรถวิ่งผ่านด้วย แล้วตอนนี้รอใครอยู่ครับ
รอแม่กับ
แม่กับใคร
พี่โย
ไม่โยไปทำอะไรอ่ะ ดูสาวมาอีกแล้ว นู่น
เออ
เป็นไงเป็นไง สวยไหม สวยไหมสวยไหม เป็นยังไงบ้าง
ก็สวย
สาวเป็นไง
สวยที่
สวยดิ <laughs> ชอบไหม
ชอบ
โอ้โหนี่มีรถบัสมาเยอะ ดูสิดูสิ คนเต็มรถบัสเลยมีฝรั่งมาด้วย โอ้ แล้วก็กำลังจะไปเที่ยวกันเนาะ
ใช่ ไหม
อืม เออ
ตุ๊กตา
อ้าวเดี๋ยว ฝากช่องหน่อยเร็ว ฝากกดติดตามหน่อยเร็ว
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ นี่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ครับ